วันอังคารช่วงนี้อยากเดินทางอยากพบปะแสดงตนแสดงตัวตนเพราะอยู่ในเกณฑ์การเงินพอใช้พอจ่ายแต่ควรจะติดต่อกับต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนจะเห็นผลก็ยังเป็นช่วงที่ยังไม่กล้าแต่จะต้องติดต่อกับวงญาติหรือยังไม่กล้าจะติดต่อการงานการเป็นอยู่ยังต้องมีการเปลี่ยนแปลงก็ต้องมีสติอย่าพึ่งเวอร์นะควรขมากับบุพการีหรือผู้มีพระคุณจะได้รับการอโหสิกรรมทั้งหมดทำซะแล้วจะดีคือการเข้าไปขอโทษอย่างนอบน้อมและสำนึกเห็นไหมแยกกันนะลูกโชคลาภบอกเลยบอกได้เลยได้แบบฟลุกๆการเงินได้มากแต่ต้องรู้จักเก็บนะการเงินช่วงนี้ได้มากแต่ต้องรู้จักเก็บการงานได้ทำกับที่ใหญ่ๆหรือเพิ่มเติมขึ้นมีสิทธิ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลยทีเดียวแต่ยังเป็นการทดลองงานอยู่นะลูกในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณจะสงสัยว่าอ้าวเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วทำไมยังเป็นการทดลองคือทดลองจากคุณเป็นภารโรงหรือเก็บจานทดลองให้คุณเป็นกุ๊กหรือให้ทดลองให้คุณเป็น reception คือเลื่อนไงลูกแต่ยังเป็นการทดลองอยู่ยังไม่ได้เป็นหลักแต่การเงินก็เพิ่มขึ้นเข้าใจคำว่าทดลองของป้าไหมลูกเออได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแต่ทำไมเป็นการทดลองเลื่อนไปอีกตำแหน่งหนึ่งก็ยังต้องทดลองอยู่คือคุณผ่านเนี่ยตรงเนี้ยละเอ้ยแต่เขาเห็นแววว่าคุณทำตรงนี้ได้เว้ยบุคลิกคุณดีขึ้นเว้ยเอาไปทำตรงนี้แต่ยังไม่ได้เป็นที่ที่ที่มั่นคง ยังต้องทดลองอยู่นะความรักจะพบกับคนที่เป็นของมีตำหนิคืออาจจะอกหักมาหรือสาวแก่แม่ไม้พ่อไม้อะไรได้ทั้งนั้นนะลูกนะคู่ครองก็ยังคงเหมือนเดิมแบบไม่โรแมนติกแต่คนวันอังคารเป็นคนโรแมนติกนะลูกแต่คู่ครองก็ยังเหมือนเดิมยังไม่โรแมนติกศัตรูชายถ้ายังไม่เลิกมึนเมาหรือยังคงมีความคิดแบบเดิมที่แย่มีเกณฑ์ถูกจองจำแต่ถ้าเปลี่ยนขอบอกว่าดีเลยทีเดียวผู้หญิงมีคนอุปถัมภ์หรือพบกับความมั่นคงโรคภัยปอดกับไตเพราะฉะนั้นถ้าใครมึนเมาสูบบุหรี่ลมควันอะไรเยอะๆเบานะลูกปอดกับไตมาแล้วนะลูกการกินเค็มการอะไรได้หมดนะอุบัติเหตุมึนเมาเหมือนศัตรูจนถึงไฟไหม้ไฟช็อตถ้าไม่มึนเมามีสติเป็นศัตรูเลยไฟไหม้ไฟช็อตนะลูกนะ วันดีอังคารเสาร์พุธพฤหัสไม่ดีก็อังคารตัวมันเองนั่นแหละถ้าตัวมันเองมีสติทุกอย่างจบคนวันอังคารเนี่ยเป็นคนโอเคมากนะ ถ้าตัวเองมีสติแต่ป้าบอกต้องเหนื่อยทำด้วยตัวเองเดินเข้าด้วยตัวเองชนด้วยตัวเองติดต่อด้วยตัวเองพูดท้ายพูดฝาใต้โต๊ะครั้งที่แล้วบอกเดินเข้าชนด้วยตัวเองเลยลูกได้ไม่ต้องอาศัยใครจมูกเราเนี่ยหายใจคล่องที่สุดเลขสวยเก้าหกไม่สวยสามแปดสีสวยฟ้าน้ำทะเลน้ำเงินสว่างไม่สวยคือดำกับเทาดำพูดแล้วพูดอีกคำนี้มีเกณฑ์ได้งานที่ต้องมีการขับเคลื่อนคือไม่อยู่กับที่เช่นขับรถขับเรือเครื่องบินได้หมดเพราะฉะนั้นไปต่อเอกสารที่เกี่ยวกับที่พูดมาทั้งหมดคนวันอังคาร มีสิทธิ์ได้ขับรถเคลื่อนๆนะลูกจะเป็นรถเด็กเล่นอะไรป้าได้หมดนะแต่มันจะต้องมีเอกสารกำกับเพราะฉะนั้นอะไรที่มันขาดมันต่อคุณไปทำซะเนี่ยพอป้าพูดอย่างเงี้ยอ๋อเลยรีบไปต่อเอกสารอะไรที่มันขาดมันเกินเดี๋ยวจะมาเสียโอกาสนะลูก โอเคค่ะ